สวัสดีครับ เอฟ ซี เชฟหนวดชวนชิมทุกคน วันนี้เชฟหนวดมีภารกิจ ตามหาบุคคลสองท่าน หลังจากที่เชฟหนวดได้ดูคลิปไลฟ์สดของบ่าวนิกแห่งสกลนครซิตี้ วันนี้เชฟหนวดจะเดินทางไปพบบุคคลสองท่านนี้ แต่ยังไม่รู้นะครับว่าสองท่านนี้ยังอยู่ที่นั่นไหม แต่วันนี้เชฟหนวดกำลังจะเดินทางไปพบดูซิว่าสองท่านนั้นจะเป็นแบบไหน และเราจะช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้าง ตอนนี้นะครับ ก็ใกล้จะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมไปรับอาจจะพาไปทานข้าว แล้วเราค่อยมาติดตามกันตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้เชฟหนวดชวนชิมนะครับ มาถึงจุดที่สองหนุ่มร้านกาแฟได้แนะนำไว้นะครับไอ้บอกมีกันสองคน
มีผู้นั่น
ผู้นั่น
มีแขนเปอยู่พุ่น
อ๋อ แขนเปอยู่โน่น
แขนเปอยู่โน่นคนหนึ่ง
แขนเปอยู่โน่นคนหนึ่ง
ครับ
อ๋อขออนุญาตขอนั่ง
เอานั่งได้ครับนั่งได้ครับ
ขอนั่ง ขอนั่ง
นั่งได้ นั่งได้ครับนั่งได้
วันนั้นผมได้เห็นบ่าวนิกแห่งสกลนครซิตี้ในไลฟ์สดว่าเออมีบุคคลเร่ร่อนสองคน
บ่แมน
ได้มาพักอาศัยแล้วแบบ
บ่แมนงานไม่มีผู้จ้าง
อ๋องานไม่มีผู้จ้าง
เออแล้วก็บ่มีบ้าน
ไม่มีบ้าน
เออ
อ๋อได้ไปติดต่องานอะไรแถวๆนี้ได้ติดต่อแล้วไหม
ก็ได้ ก็ติดต่ออยู่หั่นล่ะมันติดต่อจังไหนเขาก็บอกว่าคนเต็ม คนเต็มคนพอคนเต็มขายของไม่ดี
คนเต็มคนเต็มอ๋อ อ๋อ
โควิดจังซี้นะ
โควิด
เขาก็เขาก็พูดว่าคนเต็มอ่ะ เขาบ่เอาบ่รับ
อืมอืม อืมอืม
ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ
แล้วมันกินนอนพักที่นี่นานหรือยัง
เออมันก็บ่แม่นเป็นสิบวันแล้วบ่
สิบวัน
ตั้งแต่มื้อพุ่นแหละ
อ๋อ อืมแล้วเดินทางมาจากไหน เดินทางมา
แต่ก่อนแต่ก่อนทำงาน
ก่อนที่จะมานี่
แต่ก่อนทำงานโคราช
โคราช
ครับทำงานเอาของขึ้นรถน่ะวันละสามลบวันละสามพันน่ะ
ของขึ้นรถ อืมอืม
มันบ่รอดมันบ่ไหว
รถสิบล้ออย่างเงี้ยนะ
รถสิบล้อเลี้ยวสี่ล้อ
พวกรถขนส่งสินค้าอะไรแบบนี้นะ
รถ
นะล้อหน้าเลี้ยวสี่ล้อ
สิบแปดล้อ
อืม
รถสิบแปดล้อ
รถสิบสองล้อ
รถสิบสองล้อโอ
<laughs> ล้อห้น้าเลี้ยวสี่ล้อนะตอนนี้มันขึ้นเร็วไงขึ้นเต็มแล้วไปส่งลง
อ๋อ อืมอืม
ให้หมดเร็วๆแล้วก็มาขึ้นตอนเย็นอีก
อืม
ขึ้นเร็วๆ
โอ
ตอนนี้มัน้สามคันรวดวันเดียว
อืม อืม
มันร่างกายผมมันน้อยมันไม่ไม่ไหวอยู่แล้ว
อืม แล้วที่มาเดินทางมายังไงจากโคราชมา
เดินมารถทัวร์
รถทัวร์
ครับ ไปรถทัวร์มา
แล้วเข้ามานี่ได้ไปติดต่อหน่วยงานอะไรไหม ยัง
ก็
หน่วยงานราชการต่างๆนี่แหละว่าเรา
ก็ก็ไปไปไปถามงานนี่แหละ
โอ้แค่ไปถามงาน
ไปงานเนี่ย
อืม
เขาก็ให้ลงชื่อไว้นี่นี่นี่กรมจัดหาแรงงานนี่
อ๋อเขาให้ลงชื่อ อ๋อจัดหางานนี่
ก็ให้ลงชื่อไว้
อ๋อให้ลงชื่อไว้
ลงชื่อไว้มันมันก็บ่เรียกสักเทื่อนี่มันก็
อ๋อตั้งแต่ลงไว้น่ะ ประมาณสิบวันนี้แล้วนี่เขายังไม่ได้เรียก
ไม่ผมผมไม่ได้ลงตรงนี้หรอกแต่ว่า ผมไม่ลงเพราะว่าผมเคยลงหลายหลายหลาย
ลงแล้วไม่ได้
โอ้หลายที่
ที่หลายรอบแล้วแต่เขาบ่เรียกไง
แต่ไม่มีใครเรียก
เออ เพราะว่า
อืม
เอกสารมันก็กองเต็มระเนระนาดเนาะ
คนตกงานเยอะรุ่นโควิดนี่ก็ไม่มี
แต่ถามไปถามมาเพราะว่าเอกสารเต็มเยอะเพราะว่า
อืม
คน
คนตกงานหลายเพราะโควิด
คนล้นงานคนตกงาน
อืมอืม
จักสิว่าจังไดแล้วจัก สิให้ผมว่าจังไดแล้วเนาะก็ให้ลุงตู่จันทร์โอชาเป็นเฒ่าแก่เท่านั้นตัวบัดนี้ ลุงตู่จันทร์โอชาเป็นเฒ่าแก่ไปเลย
<laughs> ครับ ลุงตู่
เออลุงลุงตู่จันทร์โอชา
อ่าลุงตู่เอาฝากอะไรถึงลุงตู่นะ
ลุงตู่จันทร์โอชาก็เป็นเฒ่าแก่ไปเลยตั้งงานให้คนทำเลย
เอ อ อืมอืมอืมสร้างงานเนาะ
เออตั้งไก่ย่างย่างปลาทอดเผือกทอดมันทำไอศตอกไอติมทำ
อืม อ่าอ่า อืม
ขนมลอดช่องกัน
มันต้องเป็นวิสาหกิจชุมชนของชุมชนใครชุมชนมัน
อืมอืม
ไปเลย
พอลุงตู่แกทั่วประเทศแกมาไม่ถึงหรอก
เอาก็ให้ก็ให้ท่านบอกไง
ก็เอาฝากลุงตู่ละกันครับเออถ้า
ให้ท่านบอกตั้งงานให้คน
ก็ฝาก
ในตู่ได้ยินก็
ทำไง
แต่ฝากแกไว้
อย่างน้อยก็เป็นกระบอกเสียงให้
เออ
ให้คน อืมคนที่เขาแบบตอนนี้ว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ
คน
หมูก็แพงโคตรอืม
คน คน คนไม่มีงาน
เออคนไม่มีงาน
คนไม่มีงานแล้วมันผู้จ้างผู้จ้าง
คนรวยๆก็ ดูดูดูช่วยๆกันหน่อยกันแล้วกันนะ
มันก็ไม่อยากจ้างอยู่แล้วอ๋อก็มึงอย่างท่านนี่แล้วจะ
อืม แสดงว่ากินนอนอยู่อยู่แถวนี้เลย
จะจ้างผมไหมล่ะ
เนาะ
ก็ห้องน้ำก็ใช้ที่
ห้องน้ำใช้
ใช้นี่
นี่
ที่นี่
ฟรีอยู่แล้ว
นอนน่ะ
นอนก็นอนที่นี่
นอนเล่นก็นอนเล่นนั่งเล่นที่นี่กลางวัน
นอนอยู่นี้ นอนกลางคืนล่ะนอนกลางคืนล่ะ
ถ้ากลางคืนก็นอนที่เรียบหน่อยนู่น
รอห้า มันจะไปนอนนู่นเลย
ที่เรียบ
เท้าเท้า
อืม
นอนนู่นเลยก็ได้
เออไปนอนนู่นเลยไม่มีปัญหาบอกพี่แมนให้มานอนเขารู้เขารู้จัก
แล้วจะทำอย่างไร คนคนคนเขา คนเขาไม่มีบ้านเนี่ยคนเขาไม่มีงานไม่มีเงินแล้วจะทำอย่าง มาช่วยช่วยกันทำ
เอ่อมีบัตรประชาชนไหม
มี
ขอดูหน่อย ดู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 สักหน่อย
ดูบัตรประชาชนเพื่อความมั่นใจว่าภูมิลำเนา
เพื่อ ให้ ก็ถึงว่าเนาะคนอยู่รอบข้างเขาจะได้สบายใจว่าเป็นบุคคลคนไทยทั่วไปเหมือนเราเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่บุคคล
ไม่ใช่บุคคลนั้น
สูญหายที่
ต่างด้าวหรือหนีอะไรมาแบบนี้
ต้องคดีอาญา
คนยังไม่จ้าง
ไม่ไม่ไม่ต้องส่องให้ชื่อหรอกให้ให้ดูรูปพอ
คนยังบ่จ้าง
นี่นะครับ โอ้เป็นคนอำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับนี่ก็คนสกลนี่แหละครับ อืม ยังไงก็
ฝาก
ฝากหน่วยงานเอาจริงๆก็ไม่ต้องฝากนะครับเพราะวันนี้เชฟหนวดตั้งใจจะมาช่วยเหลือเขานี่แหละครับ อ่า
ช่วยไป
ผมเห็นบ่าวนิกไลฟ์สดวันนั้นผมเลยรู้สึกว่าโอ้โห
ทำธุรกิจ
ไม่ใช่น่าสงสารนะ ผมมองว่าคนเรามันก็คนเหมือนกันเราต้องช่วยเหลือกัน ตามอีกคนหนึ่งมา
ครับ
มามาพูดคุยหน่อยสักหน่อยได้ไหม
โอเค
ตอนนี้นะครับเราก็รอครับ ตามอีกคนหนึ่ง กาแฟ โอ้โห หมดแล้วนะครับกาแฟเหลือแต่น้ำแข็งยังอร่อย อร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยจังหืม หืม ใครอยากลองไปลองชิมเลย เชฟหนวดนี่ไม่ชอบกินกาแฟอร่อย อร่อยเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันเอามาแล้วเนาะ
อะไรผม
ก็กาแฟมันเป็นเรื่องกิน
แมสแมสแมส แมสใส่แมสหน่อย
มีแมทพอละหวย
แมสมีไหม
ใส่แมทไหม
อะไรนะ
แมทหน่อยใส่แมทหน่อย
ใส่แมสใส่แมส แมสอยู่ไหน
นี่แมทไหมนี่ก็ใส่
นี่ไง
เออใส่เลยใส่เลยใส่เลยอ่านั่ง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 
ได้อยู่นี่ เอานี่ใส่ ใส่ใส่
นั่งนั่งนั่ง
อันใหม่
นี่นั่งนี่น้อยละ
เออนั่ง
มานั่งคู่กัน
นี่นี่นี่ก็ได้นี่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  อยู่ในถุงนี่
ตัวนั้นก็ได้ก็ใส่ได้แล้วนะ
ดูเอาอันใหม่มา อันนี้เป็นฝุ่น
เออเอาใหม่เอาใหม่
อ๋อมันเป็นปูนเออของใหม่เลย
นี่ได้อยู่
ไม่เอาสีเขียว
ใส่ใหม่เลย อ๋อไม่ชอบสีเขียว
ชอบสี
ชอบสีอะไร
สีม่วง
นี่ละ
อ้าวไม่ชอบสีเขียวทำไมเอาสีเขียว
ไม่เอาสีเขียวชอบ
เอาสีใหม่
ไม่เอาสีเขียวแต่ชอบสีเขียว
เอาสีเขียว
ไม่ชอบสีเขียว
ชอบ
อ๋อชอบอ๋อเชฟหนวดฟังผิดอ่านั่งนั่งนั่ง
เอานี่ หวยนั่งอยู่นี่
เอาขึ้นเข้าไปข้างบนหน่อยปิดจมูกหน่อย ดึงเข้าไปปิดจมูกอ่า ท้องกี่เดือนแล้วนี่
ไว้ไม่ได้ท้องค่ะอ้วน
เอาไม่ได้ท้องเหรอ
ลงพุง
น้องออกไปแล้วแต่
อ๋อ
พุง
กินเยอะก็เลยอ้วน
อ๋อกินเยอะดึงขึ้นอีกดึงขึ้นอีก
ใช่ มันขึ้นอก
ผิดทางนั่นน่ะผิดทางหรือเปล่าเห็นที่มันจะมีเหล็ก
เออ
เหล็กอยู่ตรงนี้
เส้นเหล็ก เหล็กเอาพลิกด้านใหม่พลิกด้านใหม่
เออขึ้นขึ้นบนขึ้นบน
ขึ้นบน
ใส่มันถูกสมถูกทุกวันนี้
ใส่ให้ถูกบนถูกล่าง
อืมอัน
อืม
ไวรัสมันมันแรงเพราะนั้นเราต้องทำให้มันถูกอ่าแล้วเอามือนี่บีบเอามือบีบเหล็กไว้อ่าบีบเหล็ก
ไว้กำลังแพร่เลย ระ ระดับสี่แล้ว
อืม
สองคนไอ้น้องอยู่ด้วยกัน
ชื่ออะไรนะเมื่อกี้เรียกอะไร
เชื่อมหวย
น้องหมวย ก็หมวยนี่ค่ะ ก็หมวยนี่ค่ะเต้นเป็นไหม
โอ้ยบอกว่าไม่ค่ะเต้นไม่เป็น
อ๋อเต้นไม่เป็นอ๋ออันนี้ชื่ออะไรนะ
คือลินเล่น
ลิน
คือจริงประจวบ
ประจวบชื่อ เล่นลิน
คือลินลินคือจริงประจวบ
ลินลิน
ลินนี่แหละลินนี่แหละลินน้ำนี่แหละ
ลินคำเดียวหรือลินสองคำ
ลิน
คำเดียว
คำเดียว
อ๋อนึกว่าชื่อสองคำถ้าลินลินนี่จะออกแนวญี่ปุ่นออกแนวผู้หญิงไงแต่ถ้าลินนี่คือผู้ชาย
อ้าวเมื่อกี้ดูชื่อ ลิงรอลิงรอเรือ
เหมือนลินอะไรลินเหล้าลินเบียร์โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เราไม่พาดพิงถึงเหล้าถึงเบียร์เพราะเรา
ลินน้ำ
อบายมุกโน
คอนม เออเราคอนมคอนมเราไม่พาดพิง เอ่อขอถามสองคนเป็นอะไรกัน
ก็บอกแล้วคนนี้เป็นอ้ายฮักคนนี้ก็เป็นน้องฮัก
อันนี้คือไอ้ฮัก เป็นน้องฮัก
แต่หนุ่มมักผู้นั้นแหละที่ให้ดูน่ะ
มักผู้ไหนผู้ไหน
ผู้ที่ให้ดูในโทรศัพท์
ผู้ไหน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 ขอดู
ขอดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกลงไม่ใช่แฟนกัน
ไม่ค่ะแต่ไปนำเพื่อนเพื่อนเพื่อนพาไปเฮ็ดเวียก
เป็นพี่เป็นน้องกันไหม ไม่เป็นพี่เป็นน้องกันไหม
ไม่ใช่ค่ะก็รู้
พี่น้องก็ไม่ใช่
เป็นคนคุ้น
รู้จักกันเพื่อนก็ชวนไปเฮ็ดงาน
คนเป็นเพื่อนสนิท
รู้จักกันแสดงว่าเดี๋ยว
นี่หนูมักผู้นี้
เป็นไอ
แสดงว่าหนูน่ะมีแฟนอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ม
ยังไม่มียังมีโสีดอยู่
ไม่มี หนูไม่มีเลิกกันแล้ว
เลิกไปแล้วเคยมีตำรวจเลิกไปแล้ว
อ๋อเลิกไปแล้ว
ไม่ได้รักเขาขอแต่งงานไม่ได้รัก
ไม่ได้รักแต่หนูน่ะมีคนคนรักที่หนูรักอยู่แล้ว ใช่ไหม
รักคนเนี้ย
หนูชอบคนนี้ใช่แฟนไหมเรียกเป็นแฟนไหม
ใช่
เรียกเป็นแฟนได้ไหม
ไม่แต่เราชอบเขาจะเรียกเป็นแฟนไม่ได้เพราะเราไม่ได้ยินจากปากเขาพูดแต่เราเราชอบเขาเราก็เลยบอกว่ารักคน
แล้วเรียกเป็นเขาเป็นแฟนได้ไหม
รักเขาข้างเดียวเข้าใจไหม
นี้ รักเขาข้างเดียวอยู่
โอ
ข้างเดีย้ว
ความหมายนั่นคือเธอเป็นแฟนฉันแล้ว
มักเขา
รู้ตัวบ้างไหมใช่ไหมโอ้ไม่ได้ไม่ได้
มักเขา
เดี๋ยวจะเข้าลิขสิทธิ์เพลงโอ้ไหนขอดูหน่อยข้อดูหน่อยใครส่องเข้าไปดิ
มักคนนี พี่ทอยขาไง
ฮะ
พี่ทอยขาลูกแม่นิตยาบุญสูงเนินชอบคนเนี้ย
จริงนี่ โอ้โห
ใช่ค่ะ
ที่ร้องเพลง
เนี่ยมีเสียงพูดด้วย
ร้องเพลง
ใช่ค่ะที่ฟังไม่รู้เรื่อง
ร้องเพลงเร็วๆน่ะ
ฝนตกที่หน้าต่าง
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ไหมใช่ไหมโอ้โหนี่แหละครับหนุ่มทอย
ใช่ค่ะเนี้ย
โอ้ โอ้โห
อืมชอบคนเนี้ย
ซองแดดโว้ย
คนเนี้ยน่ารัก
ชอบคนนี้ อืมอืมอืม
ซองแดด
แต่เขาก็มีแฟนแล้วแต่ก็ชอบ
อืม โอ้มีแฟน
เขาเป็นดารา
อยาก
แล้ว
ดัง
ได้เขาเป็นแดดดีเลย
เขาเป็นดารา
อยาก
เขา
ดัง
ให้เขาเป็น
เก่ง
เขาก็มีคนชอบเยอะ
daddy
เขาเก่ง
daddy daddy แปลว่าอะไร
ก็อยากให้เขาเป็นที่รัก
โอ้เป็นที่รัก
เพราะเขาเก่งชอบที่ความเก่งของเขา
เขาว่าความสามารถของเขา
ใช่ค่ะชอบมากเลย
เก่งที่ร้องเพลงฟังไม่รู้เรื่องแล้ว แล้วคนรู้เรื่องใช่ไหม
เท่ระเบิดเลยชอบคนแบบนี้ใช่ค่ะแบบนี้เลย
รู้เรื่อง
ฟังไม่รู้เรื่อง
ฝนตกที่หน้าต่างโอ้โห
รู้เรื่อง
ชอบแบบนี้แหละชอบแบบนี้
อยู่ไว้ ไม่ต้องร้องเพราะมากมายขอให้ร้องมีเสน่ห์
ใช่ค่ะไม่เหมือนใครด้วย
โอ้โห
ปกติจะต้องร้องเป๊ะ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 แล้วใครแกมีเองเนี่ยแต่อันนี้เขาร้องแบบโอ้ฟังไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยแล้วสนุกเราชอบ้ฟังแล้วมันติดใจ
เออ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  เออเออ โอ้โห โอ ยดี เดี๋ยวเชฟหนวดจะไปเป็นนักร้องเดี๋ยวจะร้องแบบนี้บ้างเดี๋ยวสาวๆจะชอบบ้างไหม
<laughs>
ร้องแบบฟังไม่ออกนะ
เออ
เอออย่างเงี้ยแหละสนุกชอบแบบ
ฟัง
ส่วนมาก
นี้ด้วย
ไม่ออก
เชฟหนวดจะร้องเพี้ยน
ไปกินข้าววัดเฉย
ก็ไม่ได้
วันนี้ทานข้าวหรือยัง
ๆแล้วค่ะตอน
เอาเช้า
เช้าเที่ยงล่ะ
เช้า
ไม่มี
ยังค่ะ
มาครับ ตามที่เชฟหนวดได้เกริ่นไว้ตอนแรก ตอนนี้มันก็จะบ่ายแล้ว เราไปกินข้าวกัน
ส้มตำ ตำบักหุ่ง
อุ้ยตำฮุงมันเจ็บท้องเวลานี้เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า
อืม ใช่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอยากกินก๋วยเตี๋ยวชอบ
ร้อนๆนะ เดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านที่อร่อยระดับต้นๆของเมืองสกล
มา
นะเป็นร้านไหนเราไปติดตามกัน เดี๋ยวรอไปเอารถมารับ
ครับของมีได้
อ่ะ
เก็บ
เอาไป
เตรียม
ของ
เลยวะ
ของแพ็คของเลย
เก็บของเลยเดี๋ยว
แล้วก็ทำความสะอาดด้วยนะ
มันบ่มีหยังครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เออเออแม่ทำความสะอาด
เด็กพวกทำความสะอาดเขามีอยู่คือพวกเสื้อเขียวเขารู้ว่าไปกับพี่มี
ทำความสะอาด
ครับบ่มีหยัง
พวกเสื้อเขียวเด็กพี่อยู่แล้วไม่มีปัญหา
นี่แหละมันมีไม่มีอะไรหรอกมันมีแต่ถุงแค่นี้แหละ
เหรออ๋อ
ของแค่นี้แหละ
ก็ไปเอารถมาแม่
นี่อะไรนี่ปลาร้าบ่
นี่อันนี้เป็นเอาไว้ใส่ของอันนี้ก็
ฮะ ไหนเปิดดูด้วยอะไรนี่ไม่ปลาร้าบ่
เป็นกระดาษแล้ว ค่อยเอาไป
เห็นมันมีแต่ร่างปลาร้าได้แบบนี้นะ
ถังขยะ
หยอดไปลงสองสาม
อืม อืม
อันนี้เพิ่น
โอ้โหของกระเช้า
เอาไว้ใส่ของคือมันจังบ่เปียก
อืม